สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบต้นไม้กันทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาลีจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นว่านเศรษฐีเรือนในกันค่ะ สำหรับต้นว่านเศรษฐีเรือนในนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับต้นว่านเศรษฐีเรือนนอกมากและเหมือนกันเกือบทุกส่วนยกเว้นตำแหน่งแถบสีบนแผ่นใบ และต้นว่านเศรษฐีเรือนในนั้นจะมีแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบริเวณกลางใบและอาจพบริ้วแถบเขียวแกมได้บ้าง ส่วนว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นก็จะมีตำแหน่งแถบสีสลับกันกล่าวคือว่านเศรษฐีเรือนนอกจะมีแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบริเวณขอบด้านนอกใบส่วนด้านในกลางแผ่นใบจะเป็นแถบสีเขียวทั้งนี้ทั้งสองว่านมีประโยชน์และความเป็นมงคลเหมือนกันทุกประการค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนในนะคะจัดเป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายปีและมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 30-50 เซนติเมตรลักษณะของลำต้นจะเป็นลำต้นกลมตั้งตรงถูกหุ้มด้วยกาบใบและส่วนของลำต้นนั้นก็สามารถแตกเง่าหรือต้นใหม่จำนวนมากทำให้แลดูเป็นพุ่มหนาอย่างรวดเร็วและลักษณะของเง่าหรือต้นใหม่ก็จะคล้ายกับต้นตะไคร้นั่นเองค่ะ ต้นว่านเศรษฐีเรือนในจัดเป็นทั้งว่านเมตตามหานิยมว่านป้องกันภัยว่านเสริมสิริมงคลและว่านเสริมโชคค่ะ และผู้คนส่วนมากนั้นจะนิยมปลูกเพื่อเป็นความมงคลและปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับทั้งปลูกในกระถางตั้งในอาคารหรือจะปลูกลงแปลงจัดสวนก็ได้ค่ะ ว่านเศรษฐีเรือนในถูกตั้งชื่อเด่นในด้านการเสริมโชคเสริมลาภตามคำที่ว่าเศรษฐีโดยคำว่าเศรษฐีตั้งมาจากลักษณะเด่นของแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมบนใบที่แสดงถึงความมั่งมีสีสุขและแถบสีนี้ยังหมายถึงคำว่าเรือนด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนคำว่าในนั้นตั้งตามตำแหน่งของแถบสีเหลืองอ่อนหรือสีครีมที่อยู่บริเวณกลางใบหรือด้านในของใบโดยจะมีแถบสีเขียวล้อมรอบอยู่ด้านนอกค่ะ และวันนี้มะลิมีพระคาถาที่ใช้ท่องกำกับทั้งขณะปลูกและรดน้ำโดยแบ่งประเภทพระคาถาออกเป็น4ด้านซึ่งแล้วแต่เราจะเลือกท่องประเภทใดหรือเลือกท่องทุกพระคาถาก็จะยิ่งเป็นมงคลมาก และวันนี้มะลิจะขึ้นบทสวดพระคาถาไว้บนหน้าจอเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับต้นว่านเศรษฐีเรือนในที่มะลิได้นำเอามาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอยู่ไม่มากก็น้อย คงพอที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกปลูกต้นว่านเศรษฐีเรือนในกันได้นะคะ และวันนี้มะลิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ได้ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ